มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน
ฮ่าฮ่าฉันได้รูปลงเว่ยปัวแล้วแก
รีบไปกันเถอะปะกลับบ้านกัน เจ้าหมาโง่ตัวนี้หัวเราะแบบนี้ ไม่รู้ว่าคาดหวังอะไรอยู่กันแน่นะ บ้านคุณพ่อคุณแม่หวีเป่ยหวัดดีจ้า คุณแม่ครับทำไมถึงได้ดูมีพลังขึ้นมาทันทีเลยนะ อีหมิงเข้ามาเร็วๆสิจ้าทำไมพวกลูกสองคนถึงมาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ล่ะจ๊ะ เราเพิ่งจะทานอาหารเย็นเสร็จพอดีเลย พ่อกับแม่ที่ไม่รู้เรื่องราวของสองคนนี้ เพราะว่าไม่ได้รับชมการถ่ายทอดสด คุณแม่ครับ คือว่าพวกเรากินข้าวมาแล้วนะ วันนี้ผมมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ทุกคนได้ฟังครับ เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ คุณแม่สัญญานะครับว่าจะไม่โกรธนะ หน่อย เจ้าลูกสารเลวตัวน้อย แกไปเจอเรื่องเดือดร้อนข้างนอกมาใช่ไหม รีบบอกฉันมาเลยนะ ผม ประเด็นก็คือว่า ลูกชายของคุณแม่นะ ดูเหมือนว่าเขาอาจจะ จดทะเบียนสมรสกับใครบางคนเข้าให้แล้วล่ะครับ ไม่อยากให้ฉันพูดตรงๆ ฉันก็พูดอ้อมๆเอาละกัน อ้อมพอยัง เอ๊ะ ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเลย ครับ แม่ เมื่อก่อนคุณแม่ไม่ใช่ว่าชอบคู่อีหมิงมากเหรอ ไร้สาระนะ ถ้าฉันไม่ชอบเขา ฉันจะโกรธมากขนาดนี้ไหมล่ะ ลูกเป็นคนใจร้ายมาก แต่งงานกับคนอื่นเหรอ ลูกชายคนโตของฉันจะเป็นยังไงบ้างนะ ไอ้สารเลวนี่ เออ คุณแม่ครับ เข้าใจผิดแล้วล่ะครับ ก็แค่อยากจะอยู่กับลูกชายคนโตของคุณแม่เท่านั้นเองเหรอครับ เข้ากันเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเลยนะครับเนี่ย แล้วสรุปมันยังไงล่ะยะ คือว่าพวกเราอยู่ในประเทศที่ไม่มีใบรับรองนะครับ ก็ไปสหรัฐอเมริกาสิ ก็จะได้ใบรับรองนี้มาจากที่ไกลๆ ลูกนี้ไม่ทันสมัยเอาซะเลย อะไรนะ แล้วคนที่ลูกจะแต่งงานด้วยก็คือลูกชายคนโตของแม่เหรอ ใช่ครับ <laughs> ว้าว ลูกรักของฉันหวีเปย เจ้าตัวเล็กนี่มันมีแววดีนะเนี่ย เปลี่ยนอารมณ์ไวเชียวนะ ไร้สาระนะ อยู่ต้าหัว ทำไมถึงได้ทำอะไรแบบนั้นล่ะ เป็นเรื่องที่ดีที่เด็กๆอยากจะอยู่ด้วยกันนี่ พ่อครับ ข่าวดีงั้นเหรอ พวกเธอสองคนได้มาคุยเรื่องการแต่งงานกับคุณพ่อคุณแม่ของอีกฝั่งบ้างไหมล่ะ พวกเธอเคยคิดถึงการใช้ชีวิตในอนาคตบ้างไหม รีบร้อนตัดสินใจเรื่องแต่งงานโดยไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ พวกเธอปิดบังมันจากทุกคน และยังเอาใบทะเบียนสมรสไปอีกด้วย นี่มันต่างจากการหนีตามกันยังไงล่ะฮะ พ่อ อยู่ต้าหัวเป็นคนแบบนี้ล่ะ เขาจะต้องโกรธจริงๆ ลูกจะวางสถานะของเราในฐานะพ่อแม่เอาไว้ตรงไหนล่ะ แล้วการ์ดอยู่ไหน แล้วของขวัญของมั่นของไอ้อีเปยมันหายไปไหนแล้วล่ะ เอ๊ะหมายถึงสินสอดเหรอ ใช่แล้วล่ะจัดใช่แล้ว ตอนนี้ได้รับทะเบียนสมรสกันแล้วนี่ ถึงเวลาพูดคุยเรื่องของขวัญมั่นแล้วล่ะค่ะ อ๋อ หลังจากที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดในครอบครัวมาหลายปี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงคราวของฉันที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว เมื่อกู้อีหมิงเข้ามาในครอบครัวของฉัน เขาก็ต้องเคารพฉันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวสิครับ คุณพ่อคุณแม่ถามหาสินสอดเลยเหรอ นี่แกไม่ทราบเรื่องสินสอดแล้วก็ค่าสินสอดงั้นเหรอ ถอยไปซะ เด็กไม่ควรมาขัดจังหวะผู้ใหญ่กำลังคุยกัน ทำไมถึงไม่คุยกับผมดีๆล่ะครับ ทำไมถึงได้ดูแบบนี้ล่ะ คือว่าจริงๆแล้วกู้อีหมิงได้มอบของขวัญการมั่นให้กับผมแล้วล่ะครับ อ๋อ เขาซื้อบ้านให้กับผมในใจกลางเมือง ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่หรอกครับ อาจจะหลายล้านอยู่หรือเปล่านะ ถึงแม้มันไม่ใช่เงินสด แต่ผมก็คิดว่ามันมากเพียงพอแล้วล่ะครับ พ่อกับแม่ทำไมถึงเงียบล่ะครับ สุดยอดไปเลยนะ ลูกชายของเราเนี่ย พ่อภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวแม่จะเก็บของให้ลูก แล้วพรุ่งนี้ลูกก็ย้ายไปอยู่บ้านของลูกชายคนโตของแม่ได้เลยนะจ๊ะ คือว่าผมอยู่กับกู้อี้หมิงมาตั้งนานแล้วล่ะครับ อย่ากังวลไปเลยครับคุณแม่ ผมจะปฏิบัติต่อเขาอย่างดี กรุณาเช็ดน้ำตาด้วยนะครับ อี้หมิง ลูกดีกับอีเป่ย ขอให้มีชีวิตที่ดีนะจ๊ะ ห้องอีเป่ย กูอีหมิงเบาๆหน่อยสิ เตียงที่นี่ไม่เหมือนเตียงนอนที่อยู่ในบ้านของเรานะ มันไม่สามารถทนต่อการพลิกตัวไปมาของนายได้หรอกนะ เด็กน้อย ฉันควบคุมอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการออกมานอกบ้านแบบนี้ จะราบรื่นได้ขนาดนี้นะ อีเชียงเหลียนและอีต้าหัว เป็นคนใจกว้าง เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือสิ่งที่นายพูดในอเมริกาว่านายมีแผนใช่ไหมแต่งงานแล้วออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะเหรอ ใช่แล้วล่ะ มันดูเสี่ยงใช่ไหมล่ะ แต่โชคดีที่เชื่อถือได้มาก และไม่มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ถ้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากตัวของนายกู้เองนั่นแหละ ในกรณีของเราถือว่าแต่งงานกันก่อนแล้วค่อยตกหลุมรักกันก็ได้เช่นกันใช่ไหมและนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เขียนเอาไว้ในนิยาย บอสกู้อี้หมิงและดาราน้อยหวีเป่ยเซ็นสัญญาการแต่งงาน พวกเขาหยอกล้อกันไปมา และสุดท้ายก็ตกหลุมรักกันอย่างถอนตัวไม่ได้เลยช่างเป็นความรักที่สวยงามจริงๆ ฉันมีชื่ออยู่ในใจแล้ว แต่งงานกันก่อน รักทีหลัง สามีตัวน้อยสุดน่ารักของนายกู้ เราแต่งงานกันก่อนแล้ว แล้วค่อยมาตกหลุมรักกันทีหลัง ตอนนี้นายจะเรียกฉันว่าอะไรล่ะ เอาจริงๆก็อยากเปลี่ยนที่อยู่นะ แต่มันก็สมเหตุสมผลแล้วล่ะ ที่นายมาเจอพ่อกับแม่ของฉันที่นี่ ภรรยา เอาละได้เวลาแก้ไขทัศนคติของนายแล้ว กูอีหมิงอย่าทำอะไรแบบนี้สิ ฉันบอกแล้วไงว่าเตียงของฉันมัน เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ ใครเป็นอะไรไปนะ เสียงดังอะไรเหรอ คุณพ่อ คุณแม่ ถึงเวลาเปลี่ยนเตียงใหม่ให้กับเราแล้วล่ะครับ เช้าตรู่บ้านของหวีเป่ยและกู้อี้หมิง ลูกๆสองคนนี่ช่างเป็นเด็กที่ขี้แยจริงๆเลยนะ ออกไปโดยไม่บอกทักทายอะไรแม่เลย อุตส่าห์ดีใจว่าลูกกลับบ้านมาแล้ว แต่อยู่ๆก็แอบออกไปโดยไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะ แม่อย่าไปตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นสิครับผมแค่กลัวว่าถ้าเตียงพังหนักไปมากกว่านี้ผมกลัวว่าแม่จะได้จ่ายเงินเองนะสิครับนี่พูดแบบนี้จะพยายามให้แม่เป็นหนี้ลูกให้ได้เลยใช่ไหมอีกอย่างยังมีเรื่องจริงอีกเรื่องนึงมีเรื่องอะไรเหรอครับมันจะเป็นเรื่องอะไรอีกล่ะจ๊ะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกแล้วก็อีหมิงไงเมื่อวานแม่ได้พูดคุยเรื่องนี้เกี่ยวกับพ่อแล้วทั้งคืนเลยและเราคิดว่างานแต่งงานไม่สำคัญลูกสามารถตัดสินใจได้ว่าจะมีหรือไม่ก็ได้แต่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงต้องพบกันอยู่ดีแล้วลูกเห็นด้วยหรือเปล่าล่ะที่ลูกไปเที่ยวลูกไม่เคยไปพบปะกับครอบครัวของอีกฝ่ายเลยใช่ไหมจ๊ะกูอีหมิงได้ตัดสัมพันธ์กับครอบครัวของเขาเพราะฉันพูดไปแล้วอีเชียงเหลียงจะเข้าใจจุดที่เจ็บปวดมากที่สุดของอีหมิงเหรอเนี่ยแม่พูดเรื่องนี้ออกมาไม่คิดอะไรหน่อยเหรอครับกูอีหมิงแม่ฉันยังไม่รู้เรื่องของนายดีพอแม่ครับเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้เองครับในตอนที่ผู้ใหญ่ฝั่งของผมว่างแล้วผมจะนัดประชุมให้กับทุกคนเองครับแม่จะไปอเมริกาไหมล่ะเยี่ยมไปเลยจ้างั้นก็มาตกลงกันดีๆนะจ๊ะ <laughs> โอเคเลยลูกชายฝากดูแลน้องสาวคนเล็กด้วยนะจ๊ะครับแล้วเจอกันครับคุณแม่กูอีหมิงทำไมนายถึงได้ตอบตกลงเร็วขนาดนี้ล่ะพ่อแม่ของนายอาจไม่เห็นด้วยกับแผนของเรานะอย่ากังวลไปเลยนะฉันจะจัดการทุกอย่างเองไม่ใช่ว่านายวางแผนเรื่องนี้เอาไว้นานแล้วใช่ไหมะนายทำให้คนในครอบครัวของฉันเชื่อฟังมาตั้งแต่แรกตอนนี้แม่ของฉันก็มองเห็นแต่นายเท่านั้นคุณแม่ตกลงที่จะโน้มน้าวพ่อให้กับฉันและอีกไม่นานพ่อก็คงจะยอมแพ้นี่เป็นเวลาที่ดีที่จะลงมือเมื่อยังมีแรงและจัดการเรื่องระหว่างฉันกับนายให้มันเรียบร้อยกูอีหมิงฉันเตือนนายแล้วนะนายมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมครอบครัวนี้ไม่ใช่มาทำลายครอบครัวนี้นะถ้าอยากให้ฉันเข้าร่วมก็ต้องรีบให้สถานะฉันมาเร็วๆสินี่มันละครย้อนยุคแนวไหนเนี่ยนายติดการรับบทบาทเป็นภรรยาสาวแล้วงั้นเหรอนี่น้องสาวต้องการอะไรเหรอจ๊ะ การโพสต์ประกาศอย่างเป็นทางการบนเว่ยปัวคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมะประกาศอย่างเป็นทางการเหรอทำไมไม่โพสต์เองล่ะนายชอบจะทำให้ฉันติดเทรนด์ไม่ใช่หรือไงตอนที่นายว่างมากไม่ใช่เหรอฉันโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะอะไรนะกูอีหมิงแอบโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะเราไม่ใช่เพื่อนที่ดีต่อกันอีกต่อไปฮะอะไรแกเกิดอะไรขึ้นเหรอฉันจะร้องไห้หนักมากประกาศอย่างเป็นทางการแล้วพวกเขาอยู่ด้วยกันจริงๆด้วยยินดีด้วยนะฉันยิ้มมุมปากจนปากจะฉีกอยู่แล้วเนี่ย